จุลธนุคหชาดกว่าด้วยจุลธนุคหบัณฑิตโทษของผู้อื่นเห็นได้ง่ายส่วนโทษของตนเห็นได้ยาก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้ถูกภรรยาเก่าประเล้าประโลมจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าสัพพังพันนังดังนี้ เมื่อพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธออันใครทำให้กระสันอยากสึก ครั้นเมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าภรรยาเก่าพระเจ้าข้าพระศาสดาจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุหญิงนี้กระทำความพินาศให้แก่เธอในบัดนี้เท่านั้นหามิได้ แม้ในกาลก่อนเธออาศัยหญิงนี้ถูกตัดศีรษะด้วยดาบอันภิกษุทั้งหลายทูลอาราธนาแล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ได้เป็นท้าวสักกะในการนั้นพราหมณ์มานพชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่งเรียนศิลปศาสตร์ทั้งปวงในเมืองตักกศิลา ได้บรรลุความสำเร็จในธนูกรรมวิชายิงธนูได้เป็นผู้มีนามว่าจุลธนุคหบัณฑิต ครั้งนั้นอาจารย์ของจุลธนุคหบัณฑิตนั้นคิดว่า มานพนี้เรียนศิลปศาสตร์ได้เหมือนเราจึงได้ให้ธิดาของตนจุลธนุคหบัณฑิตนั้นพานางเดินทางไปด้วยหวังใจว่าจักไปเมืองพาราณสีในระหว่างทาง ช้างเชือกหนึ่งได้ทำภูมิประเทศแห่งหนึ่งให้ปลอดคนใครๆไม่อาจขึ้นไปยังสถานที่นั้นจุลธนุคหบัณฑิตเมื่อคนทั้งหลายพากันห้ามอยู่ก็พาภรรยาขึ้นสู่ปากดง ครั้งนั้นช้างได้ปรากฏขึ้นแก่จุลธนุคหบัณฑิตนั้นในท่ามกลางดงเขาจึงเอาลูกศรยิงช้างนั้นที่กระพองลูกศรทะลุออกทางส่วนเบื้องหลังช้างได้ล้มลงณที่นั้นเองธนุคหบัณฑิตได้กระทำที่นั้นให้ปลอดภัย แล้วได้ไปถึงดงอื่นข้างหน้า แม้ในดงนั้นก็มีโจรห้าสิบคนคอยปล้นคนเดินทางธนุคหบัณฑิตนั้นอันคนทั้งหลายพากันห้ามอยู่ก็ยังขึ้นไปสู่ดงแม้นั้นเขาได้ไปถึงสถานที่ตั้งของโจรเหล่านั้นซึ่งฆ่าเนื้อแล้วปิ้งเนื้อกินอยู่ณที่ใกล้หนทาง ครั้งนั้นโจรทั้งหลายเห็นธนุคหบัณฑิตนั้นมากับภรรยาผู้ประดับตกแต่งร่างกายจึงทำความอุตสาหะว่าจักจับธนุคหบัณฑิตนั้น หัวหน้าโจรเป็นผู้ฉลาดในลักษณะของบุรุษเขาแลดูธนุคหบัณฑิตนั้นเท่านั้นก็รู้ว่าผู้นี้เป็นอุดมบุรุษจึงไม่ให้แม้โจรคนหนึ่งลุกขึ้นธนุคหบัณฑิตส่งภรรยาไปยังสำนักของพวกโจรเหล่านั้นด้วยสั่งว่า เธอจงไปพูดว่าท่านทั้งหลายจงให้เนื้อย่างไม้หนึ่งแก่เราทั้งสองแล้วนำเนื้อมาภรรยานั้นได้ไปพูดว่าได้ยินว่าท่านทั้งหลายจะให้เนื้อย่างไม้หนึ่งหัวหน้าโจรคิดว่าบุรุษผู้หาฆ่ามิได้จึงให้เนื้อย่าง พวกโจรพูดกันว่าพวกเราจะกินเนื้อย่างสุกจึงได้ให้เนื้อย่างดิบไปธนุคหบัณฑิตยกย่องลำพองตนจึงโกรธพวกโจรว่าให้เนื้อดิบแก่เราพวกโจรก็โกรธว่าเจ้าคนนี้เท่านั้นเป็นผู้ชายคนเดียวพวกเราเป็นผู้หญิงหรือ จึงพากันลุกฮือขึ้น ธนุคหบัณฑิตยิงโจรสี่สิบเก้าคนด้วยลูกศรสี่สิบเก้าลูกให้ล้มลงลูกศรไม่มียิงหัวหน้าโจรได้ยินว่าในกล่องลูกศรของเขามีลูกศรอยู่ห้าสิบลูกพอดีบรรดาลูกศรเหล่านั้นเขายิงช้างเสียลูกหนึ่งจึงยิงพวกโจรด้วยลูกศรที่เหลืออยู่ สี่สิบเก้าลูกแล้วทำให้หัวหน้าโจรล้มลงนั่งทับบนอกของหัวหน้าโจรนั้นคิดว่าจักตัดศีรษะของนายโจรนั้นจึงให้นำดาบมาจากมือของภรรยา ภรรยานั้นกระทำความรักในหัวหน้าโจรขึ้นในทันใดนั้นจึงวางตัวดาบที่มือโจรวางฝักดาบที่มือของสามีนายโจรจับถูกด้ามของตัวดาบจึงชักมีดออกตัดศีรษะของธนุคหบัณฑิตนายโจรนั้นครั้นฆ่าธนุคหบัณฑิตแล้ว จึงพาเอาผู้หญิงไปได้ถามถึงชาติและโคตรนางบอกว่าดิฉันเป็นธิดาของอาจารย์ทิสาปาโมกในเมืองตักกศิลานายโจรถามว่าชายผู้นี้ได้เธอมาด้วยเหตุอะไรนางกล่าวว่าบิดาของดิฉันยินดีว่า นายธนุคหะนี้ศึกษาศิลปะได้เหมือนกับเราจึงได้ให้แม้ดิฉันแก่นายธนุคหะนี้ดิฉันนั้นมีความเสน่หาในท่านจึงให้ค่าสามีที่ตระกูลให้แก่ตนเสีย นายโจรเดินคิดไปว่าเบื้องต้นหญิงนี้ให้ฆ่าสามีที่ตระกูลให้ก่อนก็ครั้นเห็นคนอื่นอีกคนหนึ่งเข้าก็จักกระทำอย่างนั้นนั่นแหละแม้กระเราเราควรทิ้งหญิงนี้เสีย ครั้นในระหว่างทางได้เห็นแม่น้ำน้อยสายหนึ่งมีพื้นตื้นมีน้ำเต็มมาชั่วคราวจึงกล่าวว่านางผู้เจริญจระเข้ในแม่น้ำนี้ดุร้ายพวกเราจะกระทำอย่างไร อัฏฐภาคนางกล่าวว่าข้าแต่สามีท่านจงกระทำเครื่องอาภรณ์ภัณฑ์ให้เป็นห่อของด้วยผ้าห่มของดิฉันนำไปฝั่งโน้นแล้วจงกลับมาพาดิฉันไป นายโจรนั้นรับคำว่าตกลงแล้วถือเอาเครื่องอาภรณ์ภัณฑ์ทั้งหมดลงสู่แม่น้ำทำทีเป็นว่ายข้ามไปถึงฝั่งโน้นแล้วได้ทิ้งนางไปเสียนางเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่าข้าแต่สามีทำไมท่านจึงทำทีเหมือนจะทิ้งดิฉันไปเพราะเหตุไร ท่านจึงกระทำอย่างนี้มาเถิดจงพาดิฉันไปด้วยเมื่อจะเจรจากับนายโจรนั้นจึงกล่าวคาถาหนึ่งคาถาว่าข้าแต่พราหมณ์ท่านถือเอาห่อเครื่องประดับทั้งหมดข้ามฝั่งไปแล้ว ขอท่านจงรีบกลับมารีบนำดิฉันข้ามไปในบัดนี้ด้วย นายโจรได้ฟังดังนั้นยืนอยู่ที่ฝั่งโน้นนั่นแหละจึงกล่าวคาถาที่สองว่าแน่นางผู้เจริญท่านนับถือเราผู้อันท่านไม่เคยเชยชิดยิ่งเสียกว่าสามีผู้ที่เคยเชยชิดมานานนับถือเราผู้ไม่ใช่ผัวยิ่งเสียกว่าผัว นางผู้เจริญจะพึงนับถือผู้อื่นยิ่งกว่าเราอีกเราจักไปจากที่นี้ให้ไกลลิบคาถานั้นมีเนื้อความดังกล่าวในหนหลังแล ส่วนนายโจรกล่าวว่าเราจักไปจากที่แม้นี้ให้ไกลลิบท่านจงอยู่เถิดเมื่อนางร่ำร้องอยู่นั่นแลพาเอาสิ่งของเครื่องประดับหนีไป ลำดับนั้นหญิงพาลนั้นถึงความพินาศฉิบหายเห็นปานนี้เพราะความอยากได้เกินไป จึงเป็นคนไร้ที่พึ่งพาได้เข้าไปยังกอตะไคร้น้ำกอหนึ่งในที่ไม่ไกลนั่งร้องไห้อยู่ ขณะนั้นท้าวสักกะทรงตรวจดูโลกอยู่ทรงเห็นนางผู้ถูกความอยากได้เกินไปครอบงำผู้เสื่อมจากสามีและโจรกำลังร้องไห้อยู่ทรงดำริว่าจักข่มหญิงนี้ให้ได้อายแล้วจักกลับมาจึงทรงพาสารถีมาตลีและปัญจสิกขาเทพบุตร เสด็จมาณที่นั้นประทับยืนที่ฝั่งแม่น้ำแล้วทรงรับสั่งว่าดูก่อนมาตลีเธอจงเป็นปลาดูก่อนปัญจสิกขาเธอจงเป็นนกส่วนเราจักเป็นสุนัขจิ้งจอกคาบชิ้นเนื้อไปยังที่ตรงหน้าของนางเมื่อเราไปที่นั้น เธอจงโดดขึ้นจากน้ำตกลงตรงหน้าเราเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจักทิ้งชิ้นเนื้อที่คาบเสียแล้ววิ่งไปจะงับปลาขณะนั้นตัวท่านปัญจสิกขาที่แปลงเป็นนกจงโฉบเอาชิ้นเนื้อนั้นบินไปในอากาศตัวท่านมาตลีที่แปลงเป็นปลา จงโดดลงไปในน้ำ เทพบุตรทั้งสองรับเทวบัญชาว่าดีละค่าแต่เทวมาตลีสารถีได้แปลงเป็นปลาปัญจสิกขาเทพบุตรได้แปลงเป็นนกเท้าสักกะแปลงเป็นสุนัขจิ้งจอกคาบชิ้นเนื้อไปยังที่ตรงหน้าของนางปลาโดดขึ้นจากน้ำตกลงตรงหน้าสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกทิ้งชิ้นเนื้อที่คาบแล้ววิ่งไปเพื่อจะเอาปลาปลากระโดดไปตกลงในน้ำนกโฉบเอาชิ้นเนื้อบินไปในอากาศสุนัขจิ้งจอกไม่ได้ทั้งสองอย่างมีหน้านองด้วยน้ำตาหมอบดูกอตะไคร่น้ำอยู่ นางเห็นดังนั้นคิดว่าสุนัขจิ้งจอกนี้ถูกความอยากเกินไปครอบงำไม่ได้ทั้งเนื้อและปลาจึงหัวเราะลั่นประดุจทุบหม้อให้แตกฉะนั้นสุนัขจิ้งจอกได้ฟังเสียงหัวเราะนั้นจึงกล่าวคาถาที่สามว่า ใครนี่มาทำการหัวเราะอยู่ที่กอตะไคร่น้ำในที่นี้ก็ไม่มีการฟ้อนรำขับร้องหรือการดีดสีตีเป่าแน่นางผู้มีตะโพกอันผึ่งผายทำไมเจ้าจึงมาหัวเราะในเวลาที่ควรจะร้องไห้นางได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวคาถาที่สี่ว่า แน่สุนัขจิ้งจอกพาลผู้โง่เขลาชาติชัมพุกะเจ้าเป็นสัตว์มีปัญญาน้อยเสื่อมจากปลาและชิ้นเนื้อซบเซาอยู่เหมือนคนกำพร้า ลำดับนั้นสุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวคาถาที่ห้าว่าโทษของผู้อื่นเห็นได้ง่ายส่วนโทษของตนเห็นได้ยากเจ้านั่นแหละเสื่อมจากผัวและชายชู้ซบเซาแม้กว่าเราเสียอีกนางได้ฟังคำของสุนัขจิ้งจอกนั้นแล้ว จึงกล่าวคาถาว่าแน่พระยาเนื้อชาติชัมพุกะท่านกล่าวอย่างใดข้อนี้ก็เป็นอย่างนั้น ฉันไปจากที่นี้แล้วจักเป็นหญิงอยู่ในอำนาจของผัวแน่นอนลำดับนั้นท้าวสักกเทวราช ครั้นทรงสดับถ้อยคำของนางผู้ทุศีลไร้อาจาระจึงตรัสคาถาสุดท้ายว่าผู้ใดนำภาชนะดินไปแม้ภาชนะสำริดผู้นั้นก็จะต้องนำไปบาปที่เจ้าทำไว้นั่นแหละเจ้าจะทำอย่างนั้นอีกคำที่เป็นคาถานั้นมีความหมายว่า ดูก่อนนางผู้ไร้อาจาระเจ้าพูดอะไรผู้ใดนำภาชนะดินไปได้แม้ภาชนะสำริดชนิดภาชนะทองและภาชนะเงินเป็นต้นผู้นั้นก็จะนำเอาไปเหมือนกันก็บาปนี้เจ้าทำไว้นั่นแหละใครใครไม่อาจชำระสะสางให้แก่เจ้า เจ้านั้นจักกระทำอย่างนี้อีกแน่นอนท้าวสักกะนั้นครั้นทรงทำนางให้ได้อายถึงประการอันแปลกอย่างนี้แล้วได้เสด็จไปยังสถานที่ของพระองค์ทีเดียว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศสัจจะแล้วทรงประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้กระสันจะสึกดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลธนุคหบัณฑิตในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้กระสันจะสึก หญิงนั้นในครั้งนั้นได้มาเป็นภรรยาเก่า ส่วนท้าวสักกเทวราชในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตชนี้แลอรรถกถาจุลธนุคหชาดกว่าด้วยจุลธนุคหบัณฑิตโทษของผู้อื่นเห็นได้ง่ายส่วนโทษของตนเห็นได้ยากจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลเทิน